ผมว่าเขาเป็นคนดีครับ อาจจะเป็นคนที่กวนประสาทนิดหน่อย หรือไม่ก็เป็นคนอย่างนั้นจริงๆแต่แกล้งว่าตัวเองไม่ได้เป็น หรือว่าไม่ได้เป็นหรอกแต่ว่าแกล้งว่าตัวเองเป็นก็เลยออกมาเหมือนว่าตัวเองเป็นจริงๆหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่ผมคิดแล้วกวนหัวจรดเท้าจริงๆ
คือบางทีผมก็ไม่เข้าใจเขานะวันหนึ่งผมเคยนั่งรถเขาอยู่เขาบอกผมว่าโอ้รถอาจจะเละหน่อยนะเละอะไรอ่ะทั้งรถไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจากผ้า แถมพับเอาไว้ด้วย ผมรู้จักเขามานานแล้วเขาเป็นคนดีนะแต่บางทีผมก็สงสัยว่าทำไมเขาขี้เกียจอย่างนี้พากย์ก็เก่งนะวาดรูปก็ได้ด้วยเขาเก่งในสิ่งที่ผมทำไม่เป็นแต่ว่าเขาไม่ยอมทำอะไรเลยนอกจากไปเที่ยว
บางทีผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาจะรีบไปไหนอ่ะ
อ๋อ
งานอยู่ตรงนี้ต้องรีบทำให้เสร็จอ๋อเสร็จแล้วไปงานอื่นได้เลยคือจะบ้างานไปไหนอ่ะไม่เครียดตายเลยเหรอเนี่ยเราเสียงานเรายังพอกลับมาได้แต่ถ้าเราเสียสุขภาพเราจะทำยังไงผมบอกเลยครับว่าทั้งชีวิตนี้ ผมไม่เคยเจอคนอย่างเขามาก่อนสิ่งพิเศษในตัวเขาคือเขาไม่มีอะไรพิเศษเลยแต่ผมก็คิดอยู่นะว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดไปในบ้านเขามันต้องมีความหวือหวาแปลกประหลาดหน่อยอย่างเป็ดน้อยหรือว่าหมอนเนซึโกะอะ เพราะว่าถ้าบ้านเขาไม่ตกแต่งอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้อะคนอย่างนี้มีด้วยเหรอ
สำหรับผมผมว่าเขาแปลกมากผมไม่เคยเจอคนอย่างเขามีอยู่คืนหนึ่งที่นี่จัดงานปาร์ตี้ผมนั่งข้างหลังดูได้เล่นว่าพวกเขาร้องเพลงอะไรกันบ้างซึ่งไม่รู้จักหรอกครับกำลังจะตักข้าวกินเลยแม่งจูงมือผมไปแล้วผมจะร้องอะไรได้อะจรัญมโนเพชรเนี่ยนะเขาดูเป็นคนที่ไม่สนความรู้สึกคนอื่นสักเท่าไหร่พูดอะไรไม่แคร์หน้าแคร์หลังเลยผมเคยทักเขาอยู่ว่าเฮ้ยพูดอะไรอ่ะต้องนึกถึงคนอื่นก่อนเพราะถ้าไม่ระวังเราจะสร้างศัตรูอย่างไร้เหตุผลและที่ผมพูดไปมันก็ได้ผลจริงๆด้วย ผลคือเขาเป็นหนักกว่าเดิมมากเลย ผมว่าเขาคิดมากทุกครั้งที่คนมีปัญหากันแม้จะไม่ใช่เรื่องของเราเขาก็เข้าไปยุ่งผมเคยบอกเขาไปว่าเราไม่สามารถช่วยทุกคนได้แต่ดูเหมือนความจำเขาจะสั้นมากผมก็เลยทำให้มันหนักขึ้น
หน้าตาเขานิ่งมากเขาไม่พูดอะไรและนั่งจ้องหน้าผมอย่างเดียวและอีกอย่างที่สำคัญมากไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงแต่เขาสามารถคาดเดาอนาคตได้เขาต้องเป็นวายร้ายแน่นอน
จอมวุ่นวายคาดเดายากและหุนหันพลันแล่นเขาไม่สามารถคาดการณ์อนาคตแบบ basic basic ได้ทั้งๆที่มันแทบจะเป็น common sense อีกอย่างคือเขาทำแผนพังภายในพริบตาเขาต้องเป็นวายร้ายแน่นอน
อ๋อคนคนนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทของผมเองผมซี้กับเขามากใช่ถึงแม้เขาจะไม่ค่อยออกข้างนอกเท่าไหร่ไม่รู้ว่าตกส้วมไปหรือยังอะนะ <laughs> เออถึงแม้เราจะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ได้เจอกันมาสองปีแล้ว เขาเป็นเพื่อนที่ดีของผมตลอดมา
จนตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่าเขาเป็นคนหรือว่าสแตนกันแน่เพราะว่าไปเซเว่นผมก็เจอมันไปดูหนังผมก็เจอมันนั่งขี้อยู่ในห้องน้ำผมก็ยังเจอมันอีก
ผมรู้ไตเขามานานแล้วเขาพยายามจะจับผิดผมว่าผมเป็นคนยังไงตอนนั้นผมคิดเลยว่าเฮ้ยเสียใจด้วยว่ะฉันไม่ยอมให้แกเห็นง่ายๆหรอกผมก็เลยหลอกนัดเขาไว้ที่เพชรบุรีเขาก็เลยไปที่จังหวัดเพชรบุรีหารู้ไหมว่าผมหมายถึงเพชรบุรีตัดใหม่ในกรุงเทพเนี่ยแหละให้มันรู้ซะบ้างว่าผมเป็นใคร ภาพเหล่านั้นยังวนอยู่ในหัวเขา
เขาสามารถทำให้ผมหลงกลได้ ลองคิดดูสิครับ ไอตัวผมก็นึกว่าเขาอยากไปจังหวัดเพชรบุรี ที่ไหนได้เพชรบุรีตัดใหม่ ถ้าไม่ฉลาดมาก ก็บ้ามาก เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ตรงเส้นบางๆ ระหว่างฉลาดมากกับบ้ามากก็ได้ เขาดูแปลกใหม่ดีแต่ว่าเป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆ ถามแค่คำถามเดียวก็ร้องไห้แล้วอะ
คุณถามอะไรเขาอะครับ
ทำไมถึงชักช้าอย่างนี้ ทำไมคุณถึงไม่ยอมทำงานให้เสร็จ ทำไมไม่มีความรับผิดชอบ แค่นั้นน่ะ ไม่รู้เป็นอะไรของเขา
ถ้าเกิดว่าเขามีอารมณ์อย่างที่คนทั่วไปมี อารมณ์ของเขาจะระเบิดขึ้นมาเหมือน Big Bang Big Bang ที่ร้องเพลง Fantastic Baby Baby ซึ่งเป็นเพลงของ Justin Bieber ซึ่ง Bieber ก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง
นั่นมันบีเวอร์
ทุกอย่างที่ผมพูดมา มันทำให้ผมอะ หิวนมมากเลย เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ